สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2565 นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru Here we go News by Razor Bench ในวันนี้นะครับผมมาดูข่าวคราวของวงการฟุตบอลว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างครับ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกเลยทีเดียวนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโดนขู่วางระเบิดจากกระแสความเกลียดชังต้องบอกว่าโอ้โหมันเกินขอบเขตของเรื่องของกีฬาเป็นอย่างมากครับซึ่งข่าวนี้ครับทางด้านของไซมอนสโตนครับ tier หนึ่งจาก BBC เนี่ยได้รายงานเลยนะครับว่าทางด้านของแม็กไกวร์เนี่ยได้รับอีเมลขู่นะครับว่าบ้านของเขากำลังถูกลอบวางระเบิดโดยทางตำรวจและก็สุนัขตำรวจเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบบ้านของเขาและก็รักษาความปลอดภัยในขณะนี้นะครับทางด้านของแม็กไกวร์นะครับอย่างที่ทราบกันนี่แหละครับว่าเขานั้นฟอร์มตกแบบสุดๆแต่ต่อจะให้แต่ตกยังไงฟอร์มแย่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขู่ลอบวางระเบิดเขาขนาดนั้นนะครับผมและพอแม็กไกวร์นะครับได้รับอีเมลไปเนี่ยก็แจ้งตำรวจทันทีนะครับหลังได้รับอีเมลมาเนี่ยเขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับความปลอดภัยของครอบครัวและก็ลูกๆนะครับและก็ล่าสุดครับตำรวจเนี่ยได้ทำการมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะมีลูกอยู่ในบ้านด้วยถือว่าน่ากังวลเป็นอย่างมากครับมาต่อกันที่ข่าวที่2ครับอันนี้ก็กระหึ่มเหมือนกันนะครับนั่นคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประกาศแล้วนะครับ Official แล้วครับเอริกเทนฮากครับกุนซือชาวฮอลแลนด์นั้นจะเข้าเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเซ็นสัญญากันเนี่ยอยู่ที่3ปีแล้วก็บวกออปชั่นอีก1ปีนะครับซึ่งเทนฮากเนี่ยได้กล่าวครับหลังเข้ารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้รับตำแหน่งในการเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าผมรู้ประวัติศาสตร์ของสโมสรที่นี่ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนความน่าหลงใหลของแฟนบอลผมตั้งใจแน่วแน่ที่จะพัฒนาทีมที่จะสามารถส่งมอบความสำเร็จอย่างที่พวกเขาสมควรได้รับมันเป็นเรื่องยากที่จะออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหลังจากผ่านไปหลายปีที่น่าทึ่งกับอาแจ็กซ์และผมก็รับปากแฟนๆของเราในความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่และมุ่งเน้นไปที่การคว้าแชมป์และประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ให้ได้ก่อนที่ผมจะย้ายไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางด้านของจอห์นเมอร์เทอร์ครับก็ได้พูดเหมือนกันนะครับว่าในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาในอาแจ็กซ์กับเอริกเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นโค้ชที่น่าตื่นเต้นและก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าก็ได้ใจกันไปเต็มๆนะครับเกี่ยวกับทางด้านของเอริกเทนฮากครับในการมาครั้งนี้ก็ต้องมารอดูว่าผลงานจะ work ไม่ work ครับซึ่งจะเริ่มต้นในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับผมต่อมาครับเป็นข่าวคราวของเชลซีกันบ้างครับแต่ว่าเป็นข่าวคราวที่สุดช็อกนะครับมาร์ค เครแมนนะครับจาก Sky Sports ครับก็ได้เปิดเผยว่าเซอร์ลูอิสแฮมิลตันนะครับยอดนักขับ F1 ของอังกฤษและก็เซเรนาวิลเลียมครับตำนานนักเทนนิสหญิงมีส่วนร่วมในการขอซื้อเชลซีของกลุ่มเซอร์มาร์ตินโบรตันด้วยนะครับโดยได้บอกว่า2คนแห่งวงการกีฬาคนนี้ลงขันคนละ10ล้านปอนด์ในข้อเสนอเทคโอเวอร์ก็มารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับทั้งเซเรนาและก็ลูอิสแฮมิลตันนะครับโดยตอนนี้ครับกลุ่มของโบตันเนี่ยเป็น1ใน3ผู้เสนอที่เหลืออยู่ณตอนนี้ครับก็ต้องมารอดูว่าทอดโบลี่ และก็สตีเฟนปายุก้านั้นจะสามารถสู้ทางด้านของเซอร์มาตินโบรตันได้ไหมแต่ถามว่าถ้าใครเต็งก็ต้องเป็นทางด้านของท็อตโบลี่เต็งอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมมาปิดท้ายกันที่เรื่องนี้กันหน่อยครับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับตอนนี้ครับอยู่กับแอสตันวิลล่าซึ่งวิลล่าเนี่ยยืมมาจากบาร์เซโลนาแต่ทีมที่ได้ใกล้ตัวไปนั้นคือนิวคาสเซิลนั่นเองครับเป็นรายงานจากหลุยส์มิเกลซานครับสายข่าวน่าเชื่อถือจากดาริโอสปอร์ตครับได้ระบุว่าเอเย่นของคูตินโญ่เนี่ยได้แจ้งไปยังบาร์เซโลนาว่าทางนิวคาสเซิลพร้อมจ่ายค่าตัว 40 ล้านยูโรและค่าเหนื่อยตามที่นักเตะได้รับอยู่ในปัจจุบันเอาละครับเกิดอะไรกันขึ้นเลยครับกับแอสตันวิลล่าซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2 วันก่อนครับ Sky Sport เนี่ยรายงานว่าวิลล่าขอให้บาร์เซโลนาประเมินค่าตัวใหม่อีกครั้งหลังจบฤดูกาลเนื่องจากพวกเขาหวังว่าจะได้คูตินโญ่ในราคาที่ถูกลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเพราะว่าวิลล่านั้นไม่พร้อมจ่าย 40 ล้านยูโรซึ่งเป็นออปชันที่ถาวรที่จะเซ็นกันได้ทำให้วิลล่านั้นก็เลยคิดว่าโอ้โห 40 ล้านนั้นมันแพงเกินไปครับแต่ถ้าวิลล่าไม่จ่ายครับบาร์ซ่าจะต่อรับข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่รอต่อคิวอยู่ทันทีซึ่งนิวคาสเซิลนั้นพร้อมจ่ายแบบไม่เอ่ยปากแบบว่าไม่พูดอะไรเลยครับอ่ะโอเค 40 ล้านก็ 40 ล้านยูโรทางด้านของนิวคาสเซิลพร้อมปล่อยครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคูตินโญ่ไม่ได้ย้ายไปวิลล่าผมว่ามีโอกาสย้ายมาสู่นิวคาสเซิลสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับผลงานของคูตี้กับวิลล่าในฤดูกาลนี้ครับลงมา 12 นัดนะครับทำไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับและนี่ครับก็เป็นข่าวคราวของ Here We Go News by StepGuru โดยเดซเบนในวันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี 100% ฝาก 100 รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง @StepGuru.